ขณะที่ชาวยิวมากกว่า สองพัน คนมารวมตัวกันเฉลิมฉลองเทศกาลฮานุกะที่หาดบอนไดในประเทศออสเตรเลีย ความชั่วร้ายก็ได้พุ่งเป้ามาที่พวกเขาอย่างไม่รู้ตัว ขณะที่พวกเขากำลังจุดเมโนราเชิงตะเกียงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาความหวังในโลกที่มืดมน เขาก็ถูกยิง นี่คือความเกลียดชังที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ความเกลียดชังที่ไร้เหตุผลต่อชาวยิว เพียงเพราะเป็นชาวยิว เพียงเพราะนมัสการพระเจ้า นี่คือความเกลียดชังที่ลงรากอย่างลึกซึ้งต่อ ชนชาติของพระเจ้า ตลอดมาตลอดประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ ก็มีความเกลียดชังนี้เกิดขึ้น นี่คือสงครามระดับจิตวิญญาณ คือ เมฆดำแห่งความชั่วร้ายที่กำลังก่อขึ้นในโลกของเรา เทศกาลฮานุกะสะท้อนให้เราเห็นความ เป็นจริงในเรื่องนี้ ในช่วงเวลาที่มืดมนนั้น แม้แต่แสงไฟเล็กๆ ก็ขับไล่ความมืดได้ ความมืดหาได้มีชัยชนะเหนือความสว่างไม่ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ อาชญากรสองคนถือปืนเข้าไปนะครับ เป็นพ่อลูก ถือปืนเข้าไปยิงฝูงชนอย่างโหดร้าย มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ร่วมงานฉลอง ทั้งเด็กผู้หญิง กราดยิงมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก ราย บาดเจ็บอย่างน้อย หกสิบ ราย มุ่งเป้าไปที่ชาวอิสราเอล ที่กำลังฉลองเทศกาลฮานุกะ นี่เป็นเหตุรุนแรงมาก เหตุการณ์หนึ่งในออสเตรเลียนะครับ เพราะปกติเป็นประเทศที่สงบสุขมีสันติภาพตลอด แต่ก็บอกไม่ได้ว่าจู่ๆเกิดขึ้นไม่มีสัญญาณอะไรไม่ใช่นะครับ กว่า สอง ปีแล้วที่กลุ่มอิสลามิกรวมตัวกันยั่วยุก่อความรุนแรงเดินขบวน ตะโกนด่าทอ ทุกอย่างโจ่งแจ้งและเปิดเผย ตะโกนคำขู่ใส่อิสราเอล เอาแก๊สให้อิสราเอล fuck อิสราเอล ไอ ดี เอฟ ไปตาย แล้วก็นำเรื่องราวปาเลสไตน์มาเป็นเครื่องมือในการอ้างเพื่อจะก่อการร้ายได้ตลอดอย่างที่ผมบอกเสมอมา ขบวนการนี้กระจายไปทั่วโลก ทวงสิทธิ์สร้างความรุนแรง สร้างข่าวปลอม สร้างข่าวเท็จ ส่งเสริมแนวคิด Globalized Intifada คือการต่อต้านยิวสากล แนวคิดที่ลึกกว่านั้นก็คือการสร้างค่านิยมที่สามารถ ฆ่าคนยิวได้สากลไม่ว่าคนยิวจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม ดังนั้นซินากอกโรงเรียนยิวหรือว่าชาบัตของยิวก็ถูกคุกคาม มีการวางเพลิง มีการโยนระเบิดใส่ รัฐบาลละเลยที่จะคุ้มครองอย่างจริงจัง ชาบัตคืออะไร ชาบัตก็คือสถานที่รวมตัวกันในวันสบาโตทำกิจกรรมศาสนาของชาวยิวนะครับ ที่คนไทยก็ชอบโมโหนะครับว่า ทำไมไม่ให้คนนอกเข้าไป ทำไมต้องจ้างตำรวจมาคุ้มกัน อยากเข้าไปดูอะไรอย่างนี้ ทีนี้พอเข้าใจนะครับว่าทำไมต้องคุมเข้มเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายนะครับ ที่ออสเตรเลียเนี่ยมีการชุมนุมสนับสนุนการกระทำของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว แล้วก็ขู่ทำร้ายคุกคามชาวยิวเสมอมา กฎหมายออสเตรเลียยังเงียบ ซ้ำร้ายก็ยังสนับสนุนการตั้งรัฐปาเลสไตน์ เอาใจเต็มที่ เมื่อคุณละเลย ความกล้าหาญก็สูญหาย ความกล้าหาญสูญหาย ความจริงก็นิ่งเงียบ ความเท็จก็ครอบงำ ความไร้เหตุผลก็ติดตามมา สุดท้ายความไม่รู้ดีรู้ชั่วไม่รู้ถูกรู้ผิดก็เกิดขึ้น ทุกอย่างมาบรรจบกันที่นี่ นี่คือสัญญาณของการทำลายล้าง เหตุการณ์ก็ถลำลึกไปสู่ความรุนแรงและการก่ออาชญากรรม ชาวยิวไม่สามารถฉลองฮานุกะได้อย่างสงบสุข คริสเตียนก็ไม่สามารถฉลองคริสต์มาสได้อย่างสงบสุขเช่นเดียวกัน โลกเรากำลังเดินสู่ความมืดมนไปกันใหญ่ ความเกลียดชังถูกยอมรับมันก็แพร่กระจายไป ผู้บริสุทธิ์ ก็ต้องทนทุกข์ทรมาน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลออกมากล่าวว่าลัทธิต่อต้านยิวคือมะเร็งร้ายที่เติบโตขึ้น เมื่อผู้นำนิ่งเงียบไม่ดำเนินการมันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียผู้นำนิ่งเฉยไม่ประณามไม่ต่อสู้ไม่รับรู้ถึงภัยร้ายออสเตรเลียเป็นประเทศที่เป็น case study ที่ยุโรปหลายๆประเทศที่เจอปัญหาต้องศึกษานะครับยุโรปก็ถูกเตือนไปแล้วเหมือนกัน ถ้าคุณเงียบต่อหน้าอาชญากรกุมเป้าพยักหน้าอนุญาตเห็นดีเห็นงามกับกลุ่มก่อการร้ายมันคือความอัปยศทางการเมือง มันคือความอัปยศต่อความจริงการทรยศต่อผู้บริสุทธิ์ทรยศต่อศีลธรรมความเป็นมนุษย์ด้วยกัน ก่อนหน้าหลายเดือนนะครับเนทันยาฮูได้ส่งจดหมายเปิดผนึกเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังรัฐบาลออสเตรเลียเตือนเรื่องนี้แล้วว่าให้รีบออกมาจัดการ หาดูได้นะครับจดหมายฉบับนี้เตือนแล้ว พร้อมกับทีมมอสซาดก็ได้แจ้งเรื่องการก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับอิหร่าน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในออสเตรเลียแจ้งข่าวให้ด้วยออสเตรเลียดำเนินการตามข่าว ก็เห็นจริงว่ากำลังจะเกิดขึ้นจึงได้ขับทูตอิหร่านออกนอกประเทศ ทูตอิหร่านไปแล้วแต่อุดมการณ์นั้น ยังอยู่การก่อการร้ายถูกวางแผนเรียบร้อยหมดแล้วการกราดยิงครั้งนี้นะครับมีรถบรรทุกระเบิดเตรียมพร้อมอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นพร้อมจะก่อวินาศกรรมต่อนี่เป็นการก่อการร้ายแบบเต็มรูปแบบออสเตรเลียไม่ปลอดภัยต่อไปเพราะว่าไม่รู้ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อการร้ายหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเขาสนับสนุนการตั้งรัฐปาเลสไตน์เหตุการณ์นี้นะครับรุนแรงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวันที่เจ็ดตุลา ออสเตรเลียต้องคิดแล้วครับว่าการให้รางวัลกับอาชญากรนั้นสมควรหรือไม่ นอกจากนั้นมอสซาดตรวจพบอิหร่านนะครับอยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่ชาวยิวในออสเตรเลียครั้งนี้ เป็นการแก้แค้นจากระบบอิหร่านผ่านกลุ่มตัวแทนของตัวเอง และกำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ด้วย มอสซาดได้เปิดโปงนายชาดาอัมมาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ ไอ อาร์ จี ซี ซึ่งทำงานภายใต้การบังคับบัญชาของนายอิสมาเอล กาอานีผู้บัญชาการกองกำลังคุชเขาคือผู้สั่งการโจมตีเป้าหมายชาวยิวและอิสราเอลในออสเตรเลียนอกจากนั้นเตรียมการที่กรีกและที่เยอรมันด้วยแล้วก็ที่เม็กซิโกถูกจับไปแล้วนะครับที่เม็กซิโกคาดได้เลยว่าอิสราเอลจะตอบโต้เครือข่ายเหล่านี้ด้วยความรุนแรงแน่นอนนะครับ แต่แบบเงียบๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นที่มิวนิกมาแล้วนะครับในเทศกาลฮานุกะเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งแสงไฟ ชัยชนะของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้ในยุคของยูดาสแมคคาบีที่ปลดปล่อย เยรูซาเล็มจากชาวกรีกนะครับพระเจ้าให้ไฟนั้นลุกโชนขึ้นแล้วก็ไม่มอดดับเลยตลอดแปดวันท่ามกลางโลกที่มืดมนพระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ทั้งปวง ความสว่างนั้นส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้เข้าใจความสว่างไม่ ท่านรอคอยที่จะพบและเข้าใจความสว่างนั้นหรือไม่ครับ สองพัน ปีก่อนปุโรหิตแห่งวิหารในเยรูซาเล็มได้กล่าวว่าโดยพระทัยเมตตากรุณาแห่งพระเจ้าของเรา แสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนเราเพื่อส่องสว่างแก่คนทั้งหลายผู้อยู่ในที่มืดและในเงาแห่งความตาย เพื่อนำย่างเท้าของเราไปในทางแห่งสันติสุข ความสว่างจากพระเจ้าจะนำไปสู่สันติสุข ความเข้าใจความรู้แจ้ง พ้นจากความตาย ความสว่างจากพระเจ้า พระเจ้าเที่ยงแท้นะครับ ไม่ได้นำไปสู่ความตาย เมื่อ สองพัน ปีก่อน ชาวยิวท่านหนึ่งมองไปที่โคมไฟหน้าวิหารของพระเจ้า ที่จุดในเทศกาลฮานุกะ เป็นแสงไฟขนาดใหญ่ที่ส่องสว่างไปถึงเยรูซาเล็มเลยนะครับ ท่านกล่าวว่าเราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต ท่านผู้นั้นคือความสว่างของโลก และเป็นความสว่างแห่งชีวิต ผู้นำประชาชาติมา สู่ความสว่างนั้น ผู้ที่รักความมืดก็เกลียดความสว่าง มีรูปหนึ่ง น่าประทับใจนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสามสอง และไบอากิวาโพสเนอร์ และภรรยาของเขาราเชล ได้วางเชิงเทียนมโนราที่เป็น สัญลักษณ์ของเทศกาลฮานุกะไว้ที่หน้าต่างบ้านเขา ในเมืองคิวประเทศเยอรมัน บ้านของเขาอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่ของนาซีที่ชักธงสวัสดิกะอยู่นะครับ ราเชลถ่ายภาพนี้แล้วก็เขียนข้อความด้านหลังบอกว่า แสงสว่างของเราจะคงอยู่ ยาวนานกว่าธงของพวกเขา ราเชลพูดถูกครับ ตอนนี้ พวกนาซีหายไปแล้ว แต่เรายังอยู่ที่นี่ แม้ความเกลียดชังยังดำเนินต่อไป สุดท้ายเราก็ยังคงอยู่ เป็นแสงของพระเจ้าที่ส่องสว่างในโลกที่มืดมน ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต นี่คือพันธสัญญา จากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ ชาโลมครับ
O come, O come, Emmanuel, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel.
O come, thou rod of Jesse, free thine own from Satan's tyranny.